ส่องความสวยต้าเหนิงหลังเป็นข่าวขึ้นแท่นต้นแบบเมคอัพบัณฑิตสาว ช่วงวันก่อนชื่อของดาราสาวต้าเหนิงกัญญาวีตกเป็นกระแสข่าวร้อนแรงเหตุ มีช่างแต่งหน้ารายหนึ่งออกมาโพสต์ข้อความวอนขอเหล่าบัณฑิตสาวๆที่เอาเมคอัพสไตล์ต้าเหนิงไปเป็น reference ในการแต่งหน้ารับปริญญาว่า บัณฑิตหยุดเอา ref ต้าเหนิงมาแต่งรับปริญญาขอร้อง เราต้องเช็คเบ้าและข้อห้ามนิดนึงลูกแนะนำเอาสวยปกติที่เรารอดค่ะ ซึ่งสร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลอย่างมาก มีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยฝั่งที่เห็นด้วยก็มองว่าช่างแต่งหน้าไม่ใช่หมอศัลย์แต่งให้สวยได้แต่ให้เหมือนเลยคงยากบ้างก็บอกว่าเข้าใจช่างแต่งตามแป๊ะเลยก็ยาก กระแสดราม่าร้อนแรงขนาดนี้วันนี้ทางเราจะขอพาไปชมภาพอัปเดตของสาวต้าเหนิงทางอินสตาแกรมว่าสวยเลิศแค่ไหนทำไมใครๆก็อยากแต่งหน้าเลียนแบบเธอสำหรับต้าเหนิงชื่อจริงว่ากัญญาวีสองเมืองปัจจุบันอายุ ยี่สิบแปด ปีจบการศึกษาวิทยาลัย สหวิทยาการมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สาขาวิชาปรัชญาการเมืองและเศรษฐศาสตร์เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากเวทีการประกวดมิสทีนไทยแลนด์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และไทยซุปเปอร์โมเดลคอนเทสต์ สองพันสิบสาม ต่อมาเธอได้รับรางวัล Hormones The Next Gen การแข่งขันเพื่อค้นหานักแสดงของค่ายหนัง จี ที เอช ทำให้กัญญาวีได้รับบทเจนมหัทโนฤกษ์จึงเป็นผลงานที่เป็นที่รู้จักในหมู่วัยรุ่นในซีรีส์ฮอร์โมนวัยววุ่นฤดูกาลที่สองในปีพุทธศักราช two thousand five hundred fifty-seven.